สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เริ่มงานที่แรก เริ่มงานที่แรก ลาดพร้าว 84 ครับ หมู่บ้านลาดพร้าวแมนชั่น วันนี้ก็จะมี ประมาณ 2-3 ที่นะครับ วิ่งงาน ก็ใช้ถนนประดิษฐ์มนุธรรมฝั่งขาออกนะครับ ถ้ามาเจอแยกประดิษฐ์มนุธรรม ก็เลี้ยวขวา ใช้ถนนพระราม 9นะครับ ถนนพระราม 9 มา ถึงสี่แยกประดิษฐ์มนุธรรมผมก็เลี้ยวขวา ใช้ ถนนประดิษฐ์มนุธรรมฝั่งขาออกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ลาดพร้าว 84 ครับ ไปดูครับ ตามติดชีวิต Messenger ว่าผมจะไปที่ไหน นะครับนี่ถึงบ้านลูกค้าแล้ว สักครู่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆเสร็จจากลาดพร้าว 84 หรือว่าซอยประดิษฐ์มนุธรรม 3 นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ออก เลี้ยวซ้ายออกปากซอย เพื่อเจอถนนประดิษฐ์มนุธรรมนะครับผมจะข้ามสะพานข้ามแยกตรงลาดพร้าวนะครับ อันนี้คือสะพานข้ามแยกตรงลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายไปโชคชัย 4ครับ ตรงไป รามอินทรานะครับเดี๋ยวผมจะไปข้ามแยก ข้ามตรงแยก เกษตรนวมินทร์นะครับหรือว่าประเสริฐมนูกิจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ประดิษฐ์มนุธรรมฝั่งขาออกครับ ไปดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ครับไปครับ มาถึงแยก ประดิษฐ์มนุธรรมตัดประเสริฐมนูกิจนะครับ นี่ครับ แยกด้านหน้า เมื่อสักครู่ผมมาจากนู่นครับ ฝั่งขาออกนะครับ แยกหน้าจะเป็นแยกประดิษฐ์มนุธรรมติดกับประเสริฐมนูกิจนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปก็จะผ่าน แยกสตรีวิทยา 2นะครับ แล้วก็ตรงไปก็นู่นนะครับลาดปลาเค้าครับ พหลโยธินม.เกษตรศาสตร์ครับ ตรงไปก็ รามอินทราครับ ตัดถนนรามอินทรา ไปถึงรามอินทราถ้าเราข้ามสะพานก็จะไปเชื่อมกับถนนวัชรพลนะครับ ถ้าไปมีนบุรีก็คือข้ามสะพานใช้เส้นเดียวกันกับ วัชรพลนะครับข้ามสะพานปุ๊บแล้วก็วนซ้ายชิดซ้ายเข้าวัชรพลครับ ชิดขวามุ่งหน้าสู่มีนบุรีครับ นะครับ ตรงนี้แยกประดิษฐ์มนุธรรมติดกับประเสริฐมนูกิจนะครับ ผมจะใช้สะพานข้ามแยกครับเพื่อที่ไปถนนรามอินทราครับ ไปครับไปดูกันต่อครับว่าผมใช้เส้นทางไหนอีก ตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ครับไปครับ มาถึงแล้วครับ อันนี้ต่างระดับวัชรพลครับ ต่างระดับวัชรพล เลี้ยวซ้ายหลักสี่ครับ วัชรพลมีนบุรีข้ามสะพานตรงไปครับ นะครับประดิษฐ์มนุธรรมขาออกครับ อันนี้พักลูกชายนิดนึง <laughs> พักลูกชายหน่อย ไปไกลหน่อยนะลูกวันนี้ไปไกลหน่อย พักแป๊บหนึ่งครับ มีที่พัก นี่นะครับ นี่ก็มีเลนจักรยานด้วย ประดิษฐ์มนูธรรมขาออกครับเชื่อมต่อกับรามอินทรา ด้านหน้าคือต่างระดับวัชรพลครับเลี้ยวซ้ายหลักสี่ครับ วัชรพลมีนบุรีตรงไปวนซ้ายชิดซ้ายลงเลยครับ นะครับเข้าสู่ถนนรามอินทรา มุ่งหน้าสู่มีนบุรีแต่ผมจะใช้เส้นทางหลักสี่ครับ เส้นทางหลักสี่ ถนนรามอินทรามุ่งหน้าบางเขนหลักสี่ ไปดูครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ครับ ไปครับ อนุสาวรีย์วงเวียนบางเขนครับ ตอนนี้อยู่วงเวียนบางเขนครับอนุสาวรีย์วงเวียนบางเขน นะครับ ด้านหน้ามหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ด้านหน้าผมถ้าเลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปนู่นจะไปแยกเกษตรศาสตร์นะครับ สำนักงานเขตบางเขน วัดพระศรีมหาธาตุอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผมตรงมหาลัยราชภัฏพระนครมุ่งหน้าไปหลักสี่นะครับ เลี้ยวขวาบนขวาอีกทีนึงก็นู่นแหละครับ ตลาดยิ่งเจริญ ออกไปลำลูกกาครับหลักรังสิตเลยนะครับ ด้านโน้นจากรามอินทราครับ ตอนนี้เขาก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูเชื่อมกับสายสีเขียวนะครับ คูคต นะครับ พักลูกชายนิดนึง เวลา เดี๋ยวติดลูกค้าเที่ยงอีก <laughs> นะครับ กำลังก่อสร้างกันเลย ไปครับตามติดชีวิตแมสเซนเจอร์ว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ไปครับ ถนนโคลันโครสนะครับ ถนนโคลันโครส หลักสี่ครับ เมื่อสักครู่ผม อยู่ตรงวงเวียนบางเขนนะครับผมก็ใช้เส้นทาง แจ้งวัฒนะขาออกนะครับข้ามวิภาวดีรังสิตมาผมก็มายูเทิร์น กลับมาใช้โคลันโคดนะครับถนนโคลันโคดนี่แหละภาษา โคลันโคด โคลันโคดก็คือเรียบ โน่นนะครับ ได้ เดี๋ยวพอดี โคลันโคด เรียบทางรถไฟครับ ด้านซ้ายมือ วัดหลักสี่ครับ วัดหลักสี่ ลงไป เลี้ยวขวาเข้าวิภาวดีรังสิตครับ ลงไปโอ้สวยครับเขาทำเสร็จแล้วสวยมากโมเดิร์นโก ขอบคุณการรถไฟครับ ที่ ทำถนนให้สวยๆอย่างนี้ครับ วิภาวดีแจ้งวัฒนะ ไปครับมุ่งหน้าสู่สงประภา สงประภา ถนนสงประภา โอ้สงประภา นะครับ ด้านหน้าสงประภา ขวามือวิภาวดีรังสิตครับ มุ่งหน้าสู่ถนนสงประภาครับไปครับ โรงเรียนวัดดอนเมืองครับ ซ้ายมือวัดดอนเมือง เลี้ยวซ้ายสู่ถนนสงประภาครับ ซ้ายสงประภา เขตดอนเมืองครับ นี่คือวัดดอนเมืองครับ ไปนะครับ ถนนสงประภาข้ามคลองเปรมประชากร เราจะไป สงประภาซอยหนึ่ง นี่คือถนนสงประภานะครับ ย่านนี้ชุมชนนี้เยอะนะครับ ชุมชนเยอะ จะเป็นที่ ตลาดอะไรครับแถวนี้ของกินก็เยอะ ของกินก็เยอะ ไปดูครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ไปครับ รังสิตครับเพื่อนๆ รังสิต ตอนนี้ผมอยู่รังสิตนะครับ เลยต่างระดับรังสิตมาแล้วไปดูกันว่าผมจะไปที่ไหนต่อ เมื่อกี้ผ่านต่างระดับรังสิตมาครับผมก็วิ่งข้ามสะพานมา ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงต่างระดับรังสิตนะครับถ้ามาจาก ตลาดสี่มุมเมืองนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปปทุมนะครับ เลี้ยวซ้ายไปปทุมถ้าข้ามสะพานมาก็ เลี้ยวซ้ายก็จะวนซ้ายก็จะไป ธัญบุรีนะครับ ธัญบุรีปราจีนบุรีนะครับ ถ้าตรงมาก็ นี่แหละครับ ผ่านรังสิตมาก็จะมา นวนคร นะครับไปทางนวนคร พหลโยธินครับหมายเลข1มุ่งหน้าสู่อยุธยาสระบุรีครับ ไปดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อครับ งานยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้อยู่รังสิตครับไปตามติดกันต่อครับ ต่างระดับคลองหลวงครับ ต่างระดับคลองหลวง เลี้ยวซ้ายครับ ไปสู่อำเภอคลองหลวงกาญจนาภิเษกตรงไปธรรมศาสตร์ นวนครครับ นวนคร ต่างระดับคลองหลวงครับ พักลูกชายสักครู่ รถเยอะครับ ด้านหน้าไป347ครับ ปทุมธานีครับ ผมจะตรงไป นวนครครับ นิคมอุตสาหกรรมนวนคร นี่ต่างระดับคลองหลวง นู่นครับอำเภอคลองหลวง ไปครับนิคมอุตสาหกรรมนวนครไปกันครับ ศูนย์รังสิตครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ ศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับศูนย์รังสิต สวยครับ ไปครับไปต่อนวนครครับ นิคมอุตสาหกรรมนวนครครับ ถนนนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ไปหา งาน ที่เราจะไป นะครับผมมาถึงนะครับนิคมอุตสาหกรรมนวนคร มา วิ่งตามถนนหกล้อนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวเลยโรงงาน เดี๋ยวเลยโรงงาน งานสวยครับ ก็เป็นนิคมที่สะอาดอีกนิคมหนึ่งนะครับ บริหารจัดการได้ดี นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ไปซอยห่างกันเยอะจัง นี่น่าจะเป็นประตู2นะครับทางออกที่2นะครับตรงห้าง โลตัสนะครับ แปซิฟิกคอนเน็ก ไม่ใช่ จะไปซอย5 ซอย5ทับเท่าไหร่ กันไซเซไม่ใช่ ใช่ พิเศษ นี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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 เจอยัง ไม่เจอ ไม่เจอก็ไปอีกครับ นี่ครับผมอุตสาหกรรมนวนครครับ ผ่านปั๊มบางจากไปเนี่ยนะครับน่าจะใช่นะ ผ่านปั๊มบางจากไปเนี่ยนะครับขอบคุณครับนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องตามติดชีวิต Messenger นะครับ ผมขออนุญาตเข้าโรงงานแป๊บนึงครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ